ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ร้านเจ๊เจริญยนต์นะครับ มาอัปเดตรถที่ร้านนะครับผมนะครับ นี่ก็มันมีประมาณนี้เลยนะครับ ถังหน้าล้วนๆนะครับ ที แซด เอ็ม นะครับ ที แซด อาร์ นะครับ แล้วก็ Suzuki ที เอส นะครับ Honda เจ เอ็กซ์ นะครับ Honda Night สองคัน Honda Nova Suzuki จี ดี นะครับ แล้วก็วิบากนะวันนี้เป็น Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นั่นเองครับ คันนี้ก็ราคาหลักพันนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มนะ เป็นเครื่องบีดนะครับ ก็มีสภาพตามนี้เลยนะครับ เครื่องติดได้นะครับผมนะครับ ลูกค้าหาถังน้ำมันมา แล้วก็หาหม้อน้ำใส่คาบูขับได้เลยแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ รถเครื่องแน่นๆเลยนะ รถติดได้นะครับผมนะครับ นี่อะไรแท้เดิมเยอะเลยนะครับ ก็ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่อุปกรณ์ตามนี้นะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับ คันนี้เป็น Suzuki จี ดี ทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ คันนี้ภาษีขาดประมาณ หก เดือนนะ หกแปด เมษายนหกแปด เครื่องดีระบบไฟครบหมดเลย คันนี้มาลองฟังลองดูก่อน นี่ไฟเลี้ยว ติดครบหมดแต่ นี่ ดังหมด อ่ะ ฟังเสียงเครื่องก่อน นี่ เป็นไง นิ่งไหมนะครับ เดิมๆนะ คันนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมนี่ นิ่งๆ เดิมๆ สีถังมีซีดหน่อยนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควัน นี่นะครับ สีถังก็ซีดประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวครบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ นี่เลยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สตาร์ทได้สตาร์ทมือและเท้านะครับ ผมมาลองสตาร์ทเท้าบ้างครับ นะ นี่ สตาร์ทได้ทั้งมือและเท้านะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม แล้วก็คันต่อมานะครับ คันนี้เป็น Nova R นะครับ คันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ คันนี้ก็ได้สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องก็แห้งๆนะครับ เดิมๆ อุตรูปสองทีก็ใช้งานถังแยกได้นะ เป็นยางใหม่หน้าหลังเลยคันนี้มาลองฟังเสียงเครื่องกันนะคันนี้ทะเบียนภาษีเต็มนะครับ พร้อมโอนนะครับ อ่ะ ลองทดสอบระบบไฟก่อนแต่ นี่ ครบๆเลยนะครับ โนวาคันนี้ราคาสามเอ้ยหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท มาฟังเสียงเครื่องนะครับ ไฟปิดเปิดได้นะครับผม นี่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บปลายทางได้นะครับ มัดจำค่าขนส่งก่อนนะครับผม นี่นะ เครื่องก็นิ่งๆอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับไนท์คันนี้นะครับ ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนนะ ภาษีขาดเกินคันนี้ขายตามสภาพเครื่องติดได้นะ แต่ต้องไปเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ ก็ขายอยู่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เครื่องติดได้นะ แต่ต้องไปเก็บงานเอานะครับผมนะครับ น้ำมันน่าจะหมดนะคันนี้แต่เครื่องเครื่องดีนะ ไม่ดังเลยคันนี้เครื่องดีนะครับ ไม่ดังไม่ควันก็ไป หกพันห้าร้อย บาท นะครับ แล้วก็คันต่อมาคัน Honda Night คันนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ รถก็สภาพนี้เลยนะ ยางใหม่ๆหน้าหลังเลยนะครับ ล้ออลูมิเนียมภาษี หกเก้า นะครับ คันนี้ก็มีตำหนิบ้างนะครับผม คันนี้ตำหนิหลักๆ แล้วก็มีเกียร์สามมันก็จะมีกระตุกนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ขับปกติ นี่นะครับ โดยรวมขับได้ปกติเลยนะครับ มีตำหนิที่เกียร์สามเวลาเข้าแล้วมันมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผม นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์เอ้ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เกียร์สี่ก็ปกติหมดนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควัน นี่ภาษีหกเก้านะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดู นะครับ เครื่องดีนะคันนี้ เนี่ยเครื่องก็นิ่งๆนะ ไม่มีดังไม่มีควันเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ไมล์ขึ้นหมด นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตำหนิหลักๆเลยก็มีเกียร์สามกระตุกนะครับ เกียร์เดียวนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ปกติเลยนะครับ คลัตช์ปกติเลย นะครับ ใครหาขับใช้งานคันนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะ นะครับ เล่มทะเบียนภาษี ครบโอนนะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ Honda เจ เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ เจ เอ็กซ์ เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ คันนี้ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีขาด สอง ปีนะครับ ยังขาดไม่เกินนะ ลูกค้าสามารถต่อภาษีแล้วก็โอนย้ายได้เลย คันนี้เครื่องดีนะครับ ตอนนี้น้ำมันหมดนะครับ ยังไม่ได้ซื้อน้ำมันมาใส่นะ หรือพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้ก็ทักแชทมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันแล้วก็อัดคลิปเสียงให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับ แล้วก็ระบบไฟก็แปลง ซี ดี ไอ หมดแล้ว นะครับ นี่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดูก่อนนะ ฟังเสียงดูก่อน อาจจะติดนะครับ น้ำมันมันหมดนะ อ่ะลองเดี๋ยวลองดึงโช้คดูก่อนเผื่อน้ำมันค้างอยู่ในคาบูนะ อ่ะไม่เป็นไรคันนี้จะเครื่องดีนะครับใครสนใจก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มา ที แซด เอ็ม นะครับ ที แซด เอ็ม นะ คันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับทะเบียนภาษีครบนะครับภาษีขาดนี่เลยนะครับสิบเก้าเมษายนหกแปดนะครับคันนี้ผมก็จะทำการล้างคาบูล้างถังไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลอง ติดนะครับเพราะว่ารถเครื่องดีอยู่แล้วนะครับผมเช็คดูแล้วว่าเครื่องดีปกติมอเตอร์วาล์วทำงานปกติ นะครับคันนี้เปิดขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ที แซด เอ็ม นะเดี๋ยวผมจะล้างระบบให้ใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำใหม่นะครับคาร์บูเรเตอร์ล้างใหม่ถังน้ำมันล้างใหม่ นะครับผม นี่นะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ก็ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ที แซด เอ็ม คันนี้นะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆเลย นี่ มอเตอร์วาล์วทำงานปกตินะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม นี่แต่เครื่องดีนะผมการันตีเครื่องให้เลยเดี๋ยวผมก็จะทำการ service ให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วก็ล้างคาร์บูเรเตอร์ล้างถังน้ำมันให้ใหม่นะครับผม ประมาณนี้เลยท่านเอาไปถึงก็ใช้งานได้เลยในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที แซด เอ็ม คันนี้ลูกค้าจองไปแล้วนะครับผมนะเอ้ย ที แซด อาร์ ลูกค้าจองไปแล้วคันนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย เอ็น นะคันนี้ก็ลูกค้ามัดจำไปแล้วนะครับรอซื้อเสาร์อาทิตย์นี้นะครับลูกจะลูกค้ามัดจำไปแล้วนะครับ ขาดสองอาทิตย์เอ่อเสาร์อาทิตย์นี้นะลูกค้าไม่มาก็สามารถขายต่อได้เลยนะครับคันนี้ผมเปิดราคาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีหกแปดอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องเล่นๆก่อนนะครับ นะครับฟังเสียงเครื่องเล่นๆก่อนนะ นี่ เครื่องดีนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย เอ็น นะครับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะไล่ราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ดี ที หนึ่งร้อย คันนี้นะครับก็ขายตามสภาพคันนี้เปิดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นเครื่องบีด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เอกสารใบซื้อขายนะครับสภาพก็มีตามนี้เลยนะครับเครื่องติดได้รับประกันนะครับผม แล้วก็ Suzuki จี ดี นะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีหกแปดขาดหกเดือนนะครับเครื่องดีการันตีได้เลยว่าเครื่องดีนะครับแล้วก็ระบบไฟเนี่ยก็ติดครบหมดทุกจุดนะครับอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้หมดเลย นี่ นี่เห็นไหมเครื่องดีนะครับก็ไปในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมแล้วก็ Honda Nova R นะครับคันนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับภาษีหกเก้านะรถก็พร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับระบบไฟก็ติดครบหมดนะครับผมนี่แม็กยางใหม่แม็กใหม่นะครับชุดสีทำสีใหม่นะครับนี่ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ Honda Night คันนี้เครื่องติดได้นะลูกค้าก็ไปเก็บงานเองคันนี้ผมการันตีเครื่องไม่ดังไม่ควันให้นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ Honda Night คันนี้นะครับตำหนิเกียร์สามกระตุกนะครับผมทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะมาฟังเสียงเครื่องนะครับคันนี้เครื่องดีเลยนะครับระบบไฟอะไรติดครบหมดเลยนี่นะมีตำหนิเกียร์สามเกียร์เดียวนะครับที่มันกระตุกนิดนึงนะครับผมนอกนั้นก็ปกติหมดเลยนะครับสวยๆนะสวยๆทะเบียนครบๆนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ Honda เจ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดสองปีนะตอนนี้รถจอดน้ำมันหมดนะเดี๋ยวผมจะเอ่อเติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวรีวิวคลิปเสียงให้อีกทีหนึ่งสำหรับพี่ๆที่สนใจก็ทักแชทขอรูปเพิ่มเติมนะครับหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะเดี๋ยวผมจะเอ่อเอ่อส่งรูปแล้วก็พร้อมคลิปเสียงรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับแต่คันนี้เครื่องดีนะครับเกียร์เข้าครบหมดเลยระบบไฟแปลง ซี ดี ไอ หมดแล้วนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรติดครบหมดทุกจุดนะครับล้อหน้าหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ Honda เออแล้วก็ Yamaha ที แซด เอ็ม นะครับคันนี้ก็ สองหมื่นห้าพัน บาทนะก็เดี๋ยวผมทำการล้างถังน้ำมันล้างคาบูนะครับเปลี่ยนถ่ายมอเปลี่ยนถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนหัวเทียนให้ใหม่นะครับผมนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที แซด เอ็ม ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย เอ็น นะครับคันนี้ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะแต่ลูกค้ามาจำไปแล้วนะครับเผื่อหลุดนะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับพี่ๆสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับร้านเจเจริญยนต์นะครับตั้งอยู่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับตำบลระแหงเลยครับนะครับเผื่อพี่ๆมาไม่ถูกเนี่ยพี่ search ใน Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าร้าน JS เจริญยนต์หรือพิมพ์ใน Google Chrome นะครับพิมพ์คำว่าร้าน JS เจริญยนต์นะครับเบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับทางร้าน JS เจริญยนต์นะครับยินดีรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ทุกรุ่นนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับเดี๋ยวผมตีราคาให้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากซื้ออยากขายก็ทักแชทมาแอดไลน์มาโทรมาได้เลยนะครับผมรับซื้อจำนวนไม่อั้นนะครับรถสวยทะเบียนแท้ผมพร้อมสู้ทุกราคานะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หน้านะเลยปีใหม่แล้วจะมีรถเข้ามาใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับธันวาคมนะครับตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้วนะครับก็รีวิวสดๆเลยนะครับสนใจคันไหนนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับทางร้านเรานะครับมีบริการจัดส่ง นะครับสามารถเก็บปลายทางได้นะครับ มัดจำค่าขนส่งก่อนทุกกรณีนะครับส่วนค่าตัวรถเก็บปลายทางนะครับค่าขนส่งเก็บก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ